ค่ะวันนี้นะคะเราพามากินก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่อยู่ในสวนมะพร้าวเลย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะเราไปเลือกที่นั่งกันก่อนนะคะอุ้ยน้ำเป็นสีฟ้าเลยอะสวยมาก เอาไหนบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวเราต้องข้ามสะพานนะ ดูสะพานดิ
เออมึงก็ไปถ่ายที่มันนะถ่ายกันถ่าย
ไอเราตากล้องเนี่ยตากล้องเนี่ย นี่นะคะ เมนูอาหารก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีสายแซ่บก็จะมีพวกลาบหมู พวกยำต่างๆนะคะ ส้มตำก็มี ก็ราคาไม่แพงนะ ราคาก็สี่สิบห้าสิบหกสิบ มีข้าวกะเพราแล้วก็นี้จะเป็นเมนูเครื่องดื่ม ราคาราคาย่อมเยามากเลยดูดิ เดี๋ยวเราจะสั่งนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำดีกว่าต้มยำรวม ต้มยำรวมนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวเพราะที่นี่น่าจะขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยว แล้วเราก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วยเราไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว
หลายวันนะ
แล้วก็สั่งน้ำมะพร้าวปั่นหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปชมอาหารค่ะ
ยำรวมหนึ่งนะคะบะหมี่โปทะเลหนึ่งนะคะ แล้วก็เล็กต้มยำทะเลหนึ่งนะคะ รับประทานอาหารเสร็จแล้วคิดเงินที่ด้านหน้าเคาน์เตอร์นะคะ ของคุณเป็นโต๊ะ เอ ห้านะคะ
นี่นะคะ เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอกิน รอรับประทานหรือรอ สวยมากน้ำฟ้าอยากลงเลยอะ ลงไปดีกว่า อาหารมาแล้วอืมก๋วยเตี๋ยวมาแล้วอันไหนมั่งเอ๊ะอันนี้ต้มยำทะเล อันนี้ต้มยำรวมของเขา อันนี้เย็น อันนี้เป็นต้มยำ ต้มยำรวมนะคะ นี่ เครื่องแน่นๆ มีหมู มีลูกชิ้น มีกุ้ง มีปลาหมึกปะ มีหอยด้วย หอยก็มี เดี๋ยวเราลองชิมก่อนนะ ใช้ได้ นี้เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวนมปั่น อืม สดชื่นมะพร้าวแท้ๆเลย แต่กินไข่ ปลาหมึกนะคะ กรอบ เส้นเล็กนุ่มๆ อร่อย กำลังกลับแล้วนะคะ อิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปกิน อืม แล้วก็กลับบ้านได้นะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ ค่าเสียหายเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบบาท ราคาย่อมเยามากนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ อย่าลืมติดตามที่ช่องเกิดมาต้องเที่ยวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เกิดมาต้องเที่ยว บ๊ายบาย เจอกันจ้า